สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำเอา พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับองค์นี้ พ่อใหญ่มหาเคยนำมาลงไว้เมื่อ เกือบสองเดือนแล้วนะครับองค์นี้ แต่ว่ามีเพื่อนสมาชิกท่านหนึ่งท่านไป คอมเมนต์ไว้นะครับพ่อใหญ่มหาไปเปิดอ่านเจอก็ นำมาลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีการสร้างจริงเป็นพระในยุคกลางนะครับ สองพัน สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยแปด เนี่ยถือว่าเป็นยุคกลางนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้รับสมณศักดิ์ สมเด็จพระราชาคณะในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ด นะครับ เป็นพระที่ มีความงามเฉพาะตัวนะครับเรา อาจจะได้ยินครูบาอาจารย์โดยเฉพาะท่านอาจารย์สมานคลองสามนี่ท่านเคยบอกเลยนะครับดูหน้าอกนี่เหมือนกระบอกไม้ไผ่นะ กระบอกไม้ไผ่เห็นไหมครับ กระบอกไม้ไผ่ เรา ดูพระสมเด็จเนี่ย เราอย่าเพิ่งไปคิดว่า ขอให้เจอพระแท้เราจะขายได้นะครับ เหมือนไม่กี่วันมานี้เราก็จะเห็นท่านเดิมนะครับ ท่านนี้ก็เก็บแล้วไม่จำ <laughs> ครั้งก่อนไปเอาพระองค์ละยี่สิบห้าล้านบาทใช่ไหมครับมาไลฟ์สดแล้วก็ยื่นเงินให้กันจับพระ ยื่นมือให้ มอบพระถ่ายรูปเอาคลิปนั้นมาลงโอ้โห ภายในภายใน เรียกว่าสองวันหนึ่งคืนเนี่ยคนดูเป็นแสนนะ โอ้กลายเป็นแบบ Talk of the Town เลยนะครับ สุดท้ายโป๊ะแตกนะ พระนั้นนะเป็นพระของชาวบ้านท่านหนึ่งนะครับแถวพิษณุโลกนะ ก็นี่แหละครับเป็นการสร้างคอนเทนต์การตลาดอะนะ เราดูแล้วเราก็อย่าเพิ่งเชื่อนะเป็น เป็น กาลามสูตรอะนะที่เราจะต้อง พิจารณา ความจริงที่เกิดขึ้น สภาพแวดล้อมสังคมแล้วก็เศรษฐกิจทุกอย่างนี่ ทุกคนจะต้องเดินทุกคนจะต้องกินทุกคนจะต้องดำรงชีวิตอยู่เนี่ย มันเป็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้นนะเข้าใจได้แต่ว่าเราจะต้อง คิดให้ดีว่าสิ่งที่เขาแสดงให้เราอ่ะ มันเป็นจริงไหมนะครับโป๊ะแต่ก็รู้แล้วว่า พระองค์นั้นเป็นมายังไงนะเพื่อนคงทราบดีนะถ้าหากว่าคนศึกษา ถ้าคนเสพ เฉพาะคลิป คนดูเป็นแสนครั้งนี่แท้แน่นอนนั่นแหละครับคือเป็นตัวตัดสินจบลงตรงที่ว่าใครดูเยอะ คลิปไหนของใครแล้วคนดูเยอะแท้ทันทีนะครับ <laughs> แล้วเมื่อไม่นานไม่วันสองวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไลฟ์สดแล้วก็ลง YouTube ในคืนเดียวคนดูเป็นแสนเหมือนกันนะครับ ไปซื้อพระกับคุณลุงนะ เอ่อ เปิดที่สิบล้านไม่พอไปสิบห้าล้านสิบห้าล้านเอาไปยี่สิบล้านยี่สิบล้านไม่พอไปยี่สิบห้าล้าน นะ ไปยี่สิบห้าล้านคือลุงเขาว่าสิบห้าล้านก็ไปสิบห้าล้านลุงเขาว่ายี่สิบก็ไปยี่สิบลุงเขาว่ายี่สิบห้าก็ไปยี่สิบห้าสุดท้ายก็ได้เห็นเฉพาะพูดคุยกัน องค์พระก็แวบๆนะไม่รู้ว่าองค์จริงหรือ องค์ไม่จริงนะเพียงแค่ว่าการพูดเรื่องซื้อขาย นะ แล้วก็ นำมาลง คลิป คนดูเป็นแสน <laughs> หลังจากนั้นไม่นานก็ไม่กี่วันก็มีท่านหนึ่งไปนั่งอยู่ที่โต๊ะ แล้วก็มอบเงินให้กันยื่นพระให้กัน สิ่งเหล่านี้นะครับ เราเห็นแล้วเราก็ พยายามพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลนะ อันนี้คือ ในกลุ่มที่พวกเราติดตามก็จะเห็นกันนะครับ คือ พระแท้ต้องขายได้ถ้าหากว่าท่านเข้ามาดู คลิปของครูบาอาจารย์หรือว่าของแอดมินท่านอื่นเนี่ย ถ้าท่านคิดเพียงว่าพระแท้ต้องขายได้เนี่ย ท่านจะลำบากนะเพราะว่า ระดับ เซียนที่พ่อเอกมหาพูดมาเมื่อกี้เนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยคือคือเขาสร้างแบรนด์เข้าใจไหมครับคือเขาสร้างแบรนด์ตัวของเขาอะ ติดตลาดแล้วนะติดตลาดแล้ว คือเขาจะบอกสิบก็สิบล้านเขาก็ขายได้สิบล้านบอกสิบห้าก็ขายได้สิบห้า บอกเท่าไหร่ก็ขายได้เท่านั้นจะพูดยังไงคนเขาก็เชื่อ เห็นไหมครับเข้าใจไหมครับเหมือนแบรนด์สินค้าดังๆในตลาดที่เราทราบกันในเมืองไทยเนี่ยมีใครบ้างเราก็ทราบ แค่เขาออกอะไรขึ้นมาเนี่ย วัตถุหนึ่งชิ้น คนบริโภคนิยมเนี่ยวิ่ง วิ่งเข้าหาเลยนะครับ จับจ่ายเลย เขาจะสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยจะมีคุณภาพไม่มีคุณภาพ เราก็ไม่รู้เราเพียงแค่ว่า ปลอดภัยใช้ได้เชื่อถือยึดมั่นแล้วก็จ่ายตังค์ นะแต่มันจะ มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายเราหรือเปล่าเราไม่รู้เห็นไหมครับเหมือนเรา เห็นพระสมเด็จของ เซียนที่พูดมาเนี่ย นะจริงเท็จเราไม่รู้แต่ว่าแบรนด์ในตลาด ของเขาที่เขาสะสมมาตลอดชีวิตเนี่ยมันติดตลาดแล้วนี่แหละครับสำคัญดังนั้นผู้บริโภคอย่างพวกเราเนี่ยจะต้องมีปัญญานะต้องมีปัญญานะครับท่าน นะเรียกว่าต้องมีพละห้าปัญญา หนึ่งมีศรัทธาสองมีความเพียรสามมีสติสี่ก็คือมีสมาธิสุดท้ายห้าปัญญาเนี่ย เราจะต้อง ต้องมีนะครับอันนี้เล่า สู่กันฟังดังนั้นถ้าเรา คิดต้นแบบเลยว่า พระแท้ต้องขายได้นี่จบเลยนะมาดูของพ่อใหญ่มหานี่หรือว่าไปดูของคนอื่นเพราะว่าพระแท้ไม่จำเป็นต้องขายได้นะครับที่ยกตัวอย่างเล่ามาเนี่ยก็เผื่อว่า ให้สติกับพวกเราเนี่ยชาวบ้านธรรมดาเนี่ยเราอย่าไป ตาลุกวาวอย่าไปแบบโอ้โหใจเต้นตุบตับตุบตับหรือว่าตื่นเต้นจนหัวใจวายเมื่อเห็นเขายื่นเงินให้กันเป็นเป็นมัดๆอย่างเงี้ย ทำไม ทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเขา จึงโชคดี ทำไมเขาจึงมีพระ ทำไมเขาจึงหาเจอพระแบบนี้แล้วพระอย่างเรามีโอกาสเป็นแบบนั้นไหมอย่างเงี้ยคิดไปก็ปรุงแต่งเป็นสังขารปรุงแต่งมากๆเขาก็จะ เข้าสู่ของโลภโกรธหลงเห็นไหมครับมันก็ไม่เป็นทางแห่งการตรัสรู้มันปิดกั้นเลยนะ นะครับอย่างองค์นี้พ่อมหาเอาพิมพ์ใหญ่อกกระบอกมาให้ดูใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกล้องแบบใกล้ๆกันเลยนะนี่ เห็นไหมครับดูด้านหลังนี่ด้านหลังเนี่ยผ่านขมิ้นมาแล้วนะครับคือเหมือนกับว่าท่านท่านทับถมกัน แกะออกมาตรงนี้ก็จะเห็นร่องรอยพ่อมหาก็เลยเอาขมิ้นลงนะ เหลืองไม่ไม่แดงนะครับองค์เนี้ย คือเป็นรอยสาดด้านหลังรอยสาดเลยพ่อมหาก็เอาขมิ้นลงแล้วก็ถู ไม่แดงนะไม่แดงเหลืองเลยนะองค์เนี้ยนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่อกกระบอก ดูด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้างนี่คือด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูกล้องขยายไปพร้อมกันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับถ้าเราดูใน ลักษณะของ มีไฟขึ้นมานิดหน่อยก็จะเป็นลักษณะสีสันอย่างนี้นะ เมื่อกี้พ่อมหาไม่ไม่เปิดไฟ ให้ดูแบบแสงของธรรมชาติเขาก็ขมุกขมัว เราอย่าไปพ่อมหาบอกหลายครั้งเราอย่าไปสั่งซื้อพระสมเด็จที่เราชอบนะถึงราคาไม่แพงก็ตามนะเงินร้อยสองร้อยสามร้อยพันสองพันเนี่ยเป็นเงินนะเป็นเงิน เราอย่าไปอย่าไปสั่งซื้อพระทางโซเชียลทางทางเรียกว่าสั่งซื้อทาง ทางไกลอะนะ <laughs> มาแล้วไม่ตรงปกอะนะ มาไม่ตรงปกนะแล้วพระสมเด็จเนี่ยเวลาถูกสีถูกแสงเขาปรับแต่งได้นะมาเจอองค์จริงองค์เดียวกันที่ลงกันนั่นแหละครับแต่ว่า มันไม่มันไม่เหมือนกับองค์ที่เราเจอในในภาพใช่ไหม องค์จริงมันไม่สวยมากนะมันเป็นพระที่ตกแต่งสี นะดังนั้นพ่อใหญ่มหาใครที่จะขอซื้อพระพ่อใหญ่มหามาหลายเยอะมากแต่พ่อใหญ่มหาก็บอกให้สติอย่างนี้นะครับว่า เราอย่าไปเชื่อเราอย่าไป เราอย่าไป สั่งซื้อ ทางทางโซเชียล ให้เราเห็นกับตาเห็นกับตาเราค่อยซื้อกับมือนะ องค์นี้พิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะ เพื่อนๆดูสิครับ อกกระบอกมันอกไม้ไผ่มันบ้องไม้ไผ่ท่านว่าอย่างนั้นนะท่านอาจารย์สมานคลองสามนะบอกว่าเหมือน เหมือนไม้ไผ่นะ เนี่ย บ้องไม้ไผ่ อันนี้คือลายไข่นกประหลอดนะ การแตกอย่างเงี้ยมีแล้วก็เกิดขึ้นตามที่ครูเตรียมไว้ที่กล่าวไว้นี่คือไข่นกประหลอดนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เห็นไหมครับนี่ไข่นกประหลอด นี่คือเม็ดแดงนะครับนี่เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ ให้ดูใกล้ๆ นี่เราดูไกลๆจะเป็นแบบนี้ เป็นการลงรักลงรัก แล้วก็ปิดทองคำเปลวไว้นะ แล้วเราดูใกล้ๆนะครับ เนี่ย ไข่นกประหลอดเห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงดนตรี <laughs> บ้างนะครับมีงานบวช มีงานบวชในชุมชน <laughs> เพื่อนๆดู ดูเม็ดแดงเม็ดนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่เม็ดแดงนะครับ ดูความงาม เห็นไหมครับนี่ ดูเนื้อพระสิครับ ความงาม นี่คือลักลักดำนะครับ ลักดำเนี่ยเราก็จะเห็น ทองคำเปลวติดไว้ หลุดไปหมดแล้วนะครับนี่เราเห็นเหมือนลักษณะรอยปูไตเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ อย่าว่าแต่ด้านหลังด้านหน้าก็มีนะครับรอยปูไตรอยหนอนด้นเนี่ย เราไปเจอบางองค์รอยหนอนด้น พุนไปทั่วองค์เลยนะด้านหน้าก็มีนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับนี่ ลักษณะรอยปูไตเห็นไหมครับ เนี่ยความงาม ทองคำเปลวกลายเป็นสีแดงไปแล้วนะครับไม่เหลืองไม่เหลืองผ่องเหลืองสุกแล้วนะครับเพราะว่า เป็นร้อยปีนะครับนี่ ดูคราบลักเขาก็ไม่มันวาวของโบราณต้องอย่างนี้นะครับ คราบลักนี่ซึมติดเป็นเนื้อพระแล้วนะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ คราบลักนี่ เขาซึมติดเป็นเนื้อพระไปแล้วนะครับ ดูความงาม ดูความงามแล้วก็ ดู ความเป็นธรรมชาติขององค์พระนะครับ ดูฐาน ฐานหมอนรองสิงห์นะครับนี่ เพื่อนๆดูตรงนี้สิครับนี่แตกลายขนกประหลอดนะ ถ้าแตกลายสังคโลกนี่ผ้าเขาจะออกสีขาวๆนะ เดี๋ยวองค์ถัดไปพ่อมหาจะให้ดูองค์แตกลายสังคโลกนะ ถ้าองค์แตกรากผักชี องค์แตกลายงาเขาก็จะออกสีเหมือนงาช้างนะ ถ้าองค์แตกลายสังคโลกก็จะออกขาวมันวาวเหมือนชามกระเบื้องเผา ถ้าแตกลายไข่นกประหลอดก็จะประมาณนี้นะครับนี่ สีเขาก็จะเหมือนไข่นกประหลอดนะครับ เพื่อนๆดูดูความงาม คลาสสิกมากนะครับองค์นี้ เรามาดูด้านหลังกันนะครับเนี่ยที่พ่อมหาบอก คือพระองค์นี้ท่านทับถมกันนะ พ่อมหาไปขอแบ่งกับคุณตามาพระสมเด็จท่านเยอะแต่ว่าเนื่องจากปัจจัยเรามีไม่ไม่มากนะ เราแบ่งได้เฉพาะองค์ที่เราแบบ คิดว่า เราชอบนะแล้วก็สวยในใน สายตาของเรา ก็แบ่งท่านมาท่านก็แกะออกมาแล้วก็ท่านก็แกะไว้ในกล่องไม้ธรรมดาจนพระท่านเนี่ย โอ้โหขึ้นขึ้นลาหมัก ติดเต็มองค์พระนะ เราก็ไปแกะออกมาเผอิญว่าแกะออกมาแล้วท่านก็เหมือนกับว่าเป็นเนื้อท่านหลุดออกมาตรงนี้นะ เลยเอาขมิ้นลงอ่ะเพื่อนๆดูสิครับนี่ เนี่ยขมิ้นลงป่าถู นะเหลืองนะไม่แดงเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ คราบขมิ้นยังติดอยู่ นี่คือด้านหลังนะครับ พิมพ์ใหญ่อกกระบอกเรามาดูด้านข้าง นี่คือด้านข้าง เนี่ยบ่อน้ำตาเราก็เห็นนะครับนี่ ดูอีกข้างนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูด้านข้าง ดูหน้าดูหลัง ดูข้างนะ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ